KrungsriBusinessSharing How to รอด เปลี่ยนเครื่องมือการตลาดเป็นเครื่องจักรสร้างเงินสด ไม่ว่าใหญ่แค่ไหนก็สามารถหายจากโลกใบนี้ได้ การสร้างแบรนด์ให้คนจำได้จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะจริงหรือเปล่า คุณอยากเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมหรืออยากเป็นแบรนด์ที่ mass เทคโนโลยีทำให้ marketing สามารถทำงานได้ง่ายขึ้น การตลาดที่ดีคือการเลือกทำและเลือกไม่ทำ Data เนี่ยไม่ใช่แค่งบการเงิน แต่มันคือเครื่องมือที่สะท้อนถึงศักยภาพของธุรกิจ เพื่อทำให้คุณสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ
และเพื่อให้ธุรกิจ SME ต่อยอดและเติบโตอย่างยั่งยืน Krungsri SME Quick Loan คือสินเชื่อที่ช่วยเสริมสภาพคล่องธุรกิจ ให้ธุรกิจพร้อมขยายได้ทันที ด้วยวงเงินสูง สิบห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนสบายสูงสุด สิบสอง ปี สินเชื่อ SME เติมพลังเกินร้อย สินเชื่อสำหรับใช้ลงทุนขยายกิจการ หรือเงินทุนหมุนเวียน ให้วงเงินสูงสุด สอง เท่าของมูลค่าหลักประกัน ผ่อนสูงสุด สิบ ปี Krungsri SME Trade Power Up สินเชื่อและบริการเพื่อการค้าระหว่างประเทศ ให้วงเงินสูงเต็มตามศักยภาพธุรกิจ พร้อมส่วนลด เอฟ เอ็กซ์ Special Rate รับจ่ายได้สะดวกทั่วโลก สำหรับธุรกิจนำเข้าส่งออกที่มีรายได้ต่อปี หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไป ช่วยเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจเดินต่อได้ ลดความผันผวนอัตราแลกเปลี่ยน และบริการสินเชื่อเพื่อการค้าระหว่างประเทศ เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนระยะสั้น เสริมสภาพคล่องทางธุรกิจ รวมถึงบริการการค้าระหว่างประเทศอื่นๆ สำหรับผู้นำเข้าและผู้ส่งออกโดยเฉพาะ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ เพื่อให้ธุรกิจมีเงินทุนหมุนเวียน พร้อมลุยตลาดต่างประเทศอย่างมั่นใจ
วันนี้นะครับผมมีเครื่องมือ MarTech ที่อยากแนะนำให้กับเจ้าของธุรกิจ SME ได้รู้และเอาไปประยุกต์ใช้ครับ อย่างแรกคือ ซี ดี พี ครับ ซี ดี พี ย่อมาจากคำว่า Customer Data Platform เครื่องมือตัวนี้คิดภาพไม่ซับซ้อน ปกติเรามีข้อมูลลูกค้ากระจัดกระจาย เช่นคุณมี พี โอ เอส หน้าร้านข้อมูลลูกค้าจะอยู่ในถังหนึ่ง คุณมีระบบ Loyalty ข้อมูลลูกค้าจะอยู่อีกถังหนึ่ง คุณมีระบบสมาชิกก็อาจจะอยู่อีกถังหนึ่ง คุณมีหลังการขายก็จะอยู่อีกถังหนึ่งฉะนั้นจากเดิมข้อมูลกระจายคุณไม่เห็นภาพรวมลูกค้าหรอก แต่ ซี ดี พี ทำให้คุณได้เอา Data ลูกค้าคนเดียวกันมาเชื่อมกัน แล้วคุณจะเห็นภาพรวมว่าลูกค้าคนนี้ที่เพิ่งทักมาเคยเป็นลูกค้าคุณมาก่อนหรือเปล่า ลูกค้าคนนี้ที่เพิ่งซื้อสินค้าไป เคยซื้อของคุณครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เมื่อคุณเห็นภาพรวมลูกค้าที่ชัดเจน คุณจะสามารถทำการตลาดได้แม่นยำขึ้น เครื่องมือตัวที่สองครับคือ Data Warehouse จริงๆคำนี้เนี่ยอาจจะเรียกได้หลายชื่อนะครับ ตั้งแต่ Data Warehouse Data Lake Data Mart หรือว่าจะเรียกเป็น Database Center whatever อะไรก็ได้ แต่คอนเซปต์หลักมันคือเราต้องมีที่ในการเก็บ Data ลูกค้า จากข้อหนึ่งเป็นตัวรวม Data ลูกค้ากระจาย แต่คำถามคือรวมแล้วเก็บไว้ไหนก็ต้องมี Data Warehouse หรือว่า Database สักที่หนึ่ง จะเป็น On Cloud ก็ได้ครับ มีเพื่อเก็บรวบรวมทำให้เราสามารถเข้าถึง Data ที่ต้องการได้ง่าย คิดภาพเมื่อก่อนอยากได้ข้อมูลการขายทำยังไง เอาแฟลชไดรฟ์ไปจิ้มใน พี โอ เอส แล้วเอามาใส่คอมพิวเตอร์เหรอ โอ้โห เสียเวลาวันนี้ต่อเข้าคลาวด์โดยตรง จะดึง Data มาวิเคราะห์ก็ง่าย เครื่องมือตัวที่ สาม ครับคือแชทบอทและ เอ ไอ ทำไมเครื่องมือตัวนี้ถึงสำคัญ เพราะเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ วันนี้เรารู้ว่าเราอยู่ในยุค social commerce อยู่ในยุค conversation commerce หมายความว่าลูกค้าทักแชทเพื่อจะซื้อของ และการขายออนไลน์ก็โตเร็วมาก และสำคัญมากเลยครับว่า เมื่อลูกค้าทักมา คุณพร้อมตอบได้ภายในกี่นาที ไม่มีแล้วนะครับ จะมาทักตอนค่ำรอตอบตอนเช้า เขาเปลี่ยนใจไปร้านอื่น คุณตอบได้เร็วก็ปิดการขายได้ไว เอ ไอ เข้ามาช่วยเพื่อทำให้คุณตอบคำถามได้เหมือนคน คอยตอบคำถามลูกค้าตลอดเวลา แล้วข้อมูลในการทักแชทลูกค้ามาเอาไปทำอะไรต่อ ให้ เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์ ลูกค้าถามเรื่องอะไร ลูกค้าถามฟีเจอร์ไหน ลูกค้าถามฟังก์ชันไหน เอาผลลัพธ์เหล่านี้ไปปรับปรุงคำตอบของ เอ ไอ ว่าจะต้องตอบอย่างไรเพื่อปิด conversion ได้เร็วขึ้น นี่แหละครับคือการเอาเครื่องมือตัวที่ สาม คือแชทบอทและ เอ ไอ มาใช้ช่วยทำการตลาดณวันนี้ เครื่องมือตัวที่ สี่ ครับคือ Social Listening Social Listening คืออะไร คิดภาพง่ายๆครับ เหมือนป้าข้างบ้านก็ได้ ป้าข้างบ้านชอบแอบฟังเรื่องเรา Social Listening คือเครื่องมือช่วยฟังสิ่งที่ลูกค้าพูดบนโซเชียลอยู่ ถ้าเราอยากรู้ว่าจะทำการตลาดร้านหมูกระทะ ควรทำการตลาดแบบไหน อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าชอบ อะไรคือเมนูที่ลูกค้ารัก ถ้าเรารู้ว่าคนกินหมูกระทะกังวลเรื่องอะไรจาก Social Listening รู้ไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่คุณกังวลคือทานแล้วฟิลเลอร์จะละลายหรือเปล่า เราสามารถเอาจุดนี้มาทำเป็นแคมเปญการตลาดได้ ให้ลูกค้ารู้สึกไม่กังวลว่าฉีดฟิลเลอร์แล้วมากินหมูกระทะแล้วจะละลายหรือเปล่า และคุณรู้อีกไหมครับว่าโอกาสไหนที่คนอยากกินหมูกระทะมากที่สุด เมื่อถูกหวยครับ แต่คิดภาพครับ จะมีกี่คนได้ถูกหวยในแต่ละวัน ไม่ค่อยเยอะหรอกครับ ฉะนั้นร้านหมูกระทะบางร้านเห็น Data นี้ไปปรับโปรโมชั่นใหม่ เมื่อไหร่ซื้อหวยถูกกิน เอาหวยที่ถูกกินมาแลกเป็นส่วนลดที่ร้านหมูกระทะ คุณคิดภาพจากเดิมก็ต้องมีโปรโมชั่นให้ลูกค้า แต่วันนี้เราเอา Data มาทำการตลาดให้ลูกค้ารู้สึกร้านเราเป็นร้านที่เข้าใจเขามากกว่าที่อื่น และเครื่องมือตัวสุดท้ายครับที่อยากแนะนำก็คือ ซี อาร์ เอ็ม ครับ ซี อาร์ เอ็ม คือระบบดูแลลูกค้าหรือแปลเต็มๆก็คือ Customer Relationship Management แต่ประเด็นคือคุณต้องมีระบบสมาชิก คุณจะได้รู้ว่าลูกค้าแต่ละคนมีความสัมพันธ์อย่างไร ถ้าเกิดย้อนกลับไปร้านหมูกระทะเมื่อกี้ คุณอาจจะเห็นว่า โอ้โห ลูกค้าคนนี้มากินหมูกระทะทุกๆต้นเดือนเลย นั่นหมายความว่าทุกๆปลายเดือนคุณควรทำการตลาดรอไว้แล้วนะ เพื่อบอกเขารู้ว่าเงินเดือนออกอย่าลืมมากินหมูกระทะร้านเรา หรือถ้าเมื่อไหร่ลูกค้าคนนี้หายไป คุณควรจะส่ง marketing ไปเตือนเขาแล้วนะว่า รู้ไหมว่าหมูกระทะที่ร้านเนี่ยคิดถึงคุณอยู่ ข้อดีอย่างหนึ่งของการใช้ Data และ MarTech นะครับคือการเอาข้อมูลที่ดีแล้วก็ที่มีไปขยายตลาดต่างประเทศนะครับ คุณลองคิดภาพบางธุรกิจบางแบรนด์ในไทยครับไปโตต่างประเทศ แล้วเห็น insight ที่ไม่เหมือนในคนไทย คนไทยปกติสินค้าเนี่ยมักขายดีช่วงสิ้นเดือนกับต้นเดือนถูกไหมครับ กราฟยอดขายก็เลยพุ่ง แหลมเป็น spike แบบนี้ บางประเทศอาจจะเป็นแถบแถบฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยกราฟยอดขายเขาโตทุกๆสองสัปดาห์ทำให้วิธีการทำการตลาดของประเทศเหล่านั้นกับประเทศไทยก็ไม่เหมือนกันครับ ประเทศไทยอาจจะเตรียมโปรไว้ช่วงสิ้นเดือนเพื่อรอคนเงินเดือนออก แต่ประเทศเหล่านั้นต้องเตรียมโปรทุกๆสองสัปดาห์ ฉันก็จะเห็นว่าการตลาดของเขาก็จะแตกต่างกัน บางทีคุณอาจจะพบว่าพื้นที่นอกเมืองกลับมีพฤติกรรมการซื้อที่ต่างจากคนเมืองอย่างเห็นได้ชัด ข้อมูลทั้งหมดทำให้คุณสามารถทำการตลาดได้อย่างแม่นยำขึ้น จะกลับไปเหมือนที่ผมบอกตอนต้นนะครับว่าการตลาดที่ดีคือการเลือกทำและเลือกไม่ทำ เลือกทำคือเลือกทำในสิ่งที่เรารู้ว่าทำแล้วคุ้ม ทำแล้ว work ทำแล้ว อาร์ โอ ไอ ดี ส่วนเลือกไม่ทำคือเลือกที่จะหยุดครับ บางครั้งทำไปถมเงินทิ้งไม่เกิดอะไรสักที รู้เนิ่นๆด้วย Data ก็สามารถประหยัดงบการตลาด เอาไปใช้กับสิ่งที่ work ได้ครับ การตลาดวันนี้มันง่ายมาก แค่คุณเลือกทำการตลาดได้ถูกคนถูกที่ถูกเวลา และ Data และ ซี อาร์ เอ็ม เหล่านี้จะช่วยทำให้คุณทำการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และนี่คือ ห้า เครื่องมือที่อยากฝากให้นักการตลาดได้รู้ไว้ครับ สุดท้ายนะครับผมอยากบอกว่า Data เนี่ยไม่ใช่แค่งบการเงิน แต่มันคือเครื่องมือที่สะท้อนถึงศักยภาพของธุรกิจ เพื่อทำให้คุณสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ ถ้าตอนนี้นะครับคุณมีกลยุทธ์ที่พร้อมเงินทุนก็ต้องพร้อมเช่นกันครับ ทาง Krungsri เขามีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่พร้อมจะสนับสนุนให้คุณไปเติบโต ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ด้วยสินเชื่อวงเงินสูงนะครับ และมีบริการพร้อมสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจนำเข้าและส่งออก ฉันอย่าลืมนะครับ คิดถึงสินเชื่อดีๆ ขยายธุรกิจไปที่ธนาคาร Krungsri ครับ
และเพื่อให้ธุรกิจ SME ต่อยอดและเติบโตอย่างยั่งยืน Krungsri SME Quick Loan คือสินเชื่อที่ช่วยเสริมสภาพคล่องธุรกิจ ให้ธุรกิจพร้อมขยายได้ทันที ด้วยวงเงินสูง สิบห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนสบายสูงสุด สิบสอง ปี สินเชื่อ SME เติมพลังเกินร้อย สินเชื่อสำหรับใช้ลงทุนขยายกิจการ หรือเงินทุนหมุนเวียน ให้วงเงินสูงสุด สอง เท่าของมูลค่าหลักประกัน ผ่อนสูงสุด สิบ ปี Krungsri SME Trade Power Up สินเชื่อและบริการเพื่อการค้าระหว่างประเทศ ให้วงเงินสูงเต็มตามศักยภาพธุรกิจ พร้อมส่วนลด เอฟ เอ็กซ์ Special Rate รับจ่ายได้สะดวกทั่วโลก สำหรับธุรกิจนำเข้าส่งออกที่มีรายได้ต่อปี หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไป ช่วยเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจเดินต่อได้ ลดความผันผวนอัตราแลกเปลี่ยน และบริการสินเชื่อเพื่อการค้าระหว่างประเทศ เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนระยะสั้น เสริมสภาพคล่องทางธุรกิจ รวมถึงบริการการค้าระหว่างประเทศอื่นๆ สำหรับผู้นำเข้าและผู้ส่งออกโดยเฉพาะ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ เพื่อให้ธุรกิจมีเงินทุนหมุนเวียน พร้อมลุยตลาดต่างประเทศอย่างมั่นใจ